ติ่งกรี๊ด พระเอกดัง รีเทิร์นซบบ้านเก่าประเดิมผลงานแรกแล้ว ช่วงนี้ช่อง เจ็ด เอช ดี คึกคักหนักมาก เพราะมีเหล่าอดีตลูกหม้อคัมแบ็กกลับมาหลายราย เริ่มต้นที่ขวัญอุษามณีที่ออกจากช่องไปพักใหญ่ ล่าสุดก็กลับมาเซ็นสัญญากับบ้านหลังเก่าอีกครั้ง ล่าสุดมีตามมาอีกรายกับหนุ่มอ้น ศรัณย์ ที่หมดสัญญากับช่องไปและผันตัวเป็นนักแสดงอิสระอยู่พักนึง ตอนนี้ก็หวนกลับมาอยู่ช่องเจ็ดเหมือนเดิม เพิ่มเติมชื่อใหม่จากหนุ่มอ้น ศรัณย์ เป็น อ้น อัครวัฒน์ และกำลังถ่ายทำผลงานใหม่อย่าง มาเฟียลำซิ่ง แล้วเรียบร้อย